นี้ประมาณหนึ่งแล้วเขาก็เล่นละครกับพี่เท่ง
และคนนั้นคือ
แววหวาน ไพเราะ สนอโสด คือสุนทรี ดนตรีไทย ที่ส่งต่อ สืบทอดเป็นสมบัติของชาติ ด้วยพระปรีชาสามารถ ความตั้งพระราชฤทัย ที่จะทรงอุปถัมภ์ พระราชทานกำลังใจ ดุริยศิลป์มรดกของชาติ จึงยั่งยืนสืบมา ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค
บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวหอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
ดูพวกเรามาก่อนดิ แต่ตอนนี้หน้าพี่ แล้วดูหน้าเบลทำไมไม่เปลี่ยนเลยอะ
เบลใช้โอเลผสานไนยาซินาไมด์ช่วยลดเลือนริ้วรอยสะสมใน 28 วัน เพื่อผิวดูเด้งอ่อนวัยโอเลรีเจเนริส
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV
Mitsubishi Motors.
ฮัลโหลน้ำแข็งใส ฮัลโหล นมชมพู ฮัลโหล4EVE ฮัลโหล4EVE ผสมใส่อะไรก็อร่อย
พี่อย่ารั่วได้เปล่า อายเขา
อ้าวซึมไปเลย
ซึมก็ไม่ชอบ
พี่เขาไม่รั่วซึมหรอกครับเพราะพี่เขาคือ
พี่คือซันว่า
ก๊อกน้ำซันว่าเปิดปิดสนิทไม่รั่วซึมเพราะทำจากทองเหลือง
เพราะเราเชื่อว่าความต่างสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะสีไหน เราพร้อมตอบทุกสีสัน ที่จะสร้างสรรค์โลกใบนี้ นิปปอนเพนสีที่คิดเพื่อคุณ
กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตาแต่มาทุกวัน ต้องถูพื้นแบบ 2 in 1 ด้วย Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย clean พื้นในขวดเดียว
ว้าว ขนาดใหญ่สุดคุ้ม
Magic Clean clean ง่าย clean ได้ทุกคน
เจอเรื่องร้อนก็ยังเย็นได้ด้วย Nivea Men Cool Kick เย็น ทันทีที่ใช้พร้อม10การปกป้อง แห้งสบาย ยาวนาน พร้อมทุกเดทไม่มีพลาด Nivea Men Cool Kick
ฉลองสงกรานต์นี้ KFC บ้านเราดีที่สุดกับสงกรานต์ bucket เพียง 399 บาท ถึง 24 เมษายนนี้
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
Carrier X. X is elegant. X is safe. X is smart. Carrier X Inverter. Carrier.
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี 1 ปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน 0%นาน 10 เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง 30 เมษายนนี้
ร้อนนี้มาสาดคลื่นความสดชื่นไปกับ Nestle Pure Life โฉมใหม่ สะอาดจนรู้สึกได้ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle Switzerland Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
นีเวียลูมินัส630 ช่วยลดจุดดำได้ จริงเหรอ work จริง เซรั่มช่วยลดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ใหม่ช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยดำฝังลึก work จริงใน 2 สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะนีเวียลูมินัส630 work จริง
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
Honda CR-V ใหม่ พิเศษดอกเบี้ย 0.99%พร้อมฟรีประกันภัย 1 ปี รุ่นเทอร์โบ รับเพิ่มบัตรน้ำมัน 20,000 บาท โปรพิเศษเมื่อจองภายใน 8 เมษายน และรับรถภายใน 30 เมษายน 2567
ไดกิน 5 ดาว ช่วยประหยัดค่าไฟกว่า 13,000 ชีสซี่ดังและแม็กเชคเกอร์ฟรายฟินชีสขั้นสุด ถึงวันที่ 30 เมษายนนี้
โอเค เอาละ